พี่ๆตัวแทนประกันชีวิตทุกสีทุกค่ายหรือพี่ๆวินาศภัยนะครับผมเนาะทุกสีทุกค่ายเหมือนกันทุกท่านตอนนี้อาร์ตเปิดคอร์สนะครับผมการขายประกันออนไลน์ที่พวกอาร์ตใช้สร้างยอดขายหลักล้านต่อเดือน สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็เจอกับอาร์ตทีมขายประกันออนไลน์นะอาร์ตได้เปิดคอร์สครับทุกท่านครับผมเนาะทุกท่านสามารถที่จะเลือกเรียนได้นะอาทิตย์ที่หนึ่งนะสำหรับมือใหม่นะมือใหม่อาร์ตก็สอน การทำ Canva นะรูปขนาดต่างๆที่จำเป็นต้องใช้นะโพสต์แบบไหนที่จะต้องทำทุกท่านครับแล้วก็น่าจะมีการสอดแทรกนะครับผมเนาะเรื่องของหลักคิดทฤษฎีต่างๆลงไปให้ด้วยนะอันนี้คือนะผมเนาะ Canva วิดีโอพูดวิดีโอยังไงเนี่ยนะใครอยากจะเรียนคลาสนี้การทำวิดีโอพูดสคริปต์แบบไหนให้น่าตื่นเต้นให้น่าดูน่าฟังทุกท่านครับผมเนาะเราก็จะสอนด้วยแล้วก็จะรวมไปถึงการเปิดเพจนะครับผมแล้วก็เตรียมเพจสำหรับการยิงแอดในอนาคตด้วยนะแต่ว่ามือใหม่นี่ยังไม่ยิงแอดนะทุกท่านแต่ว่าจะปูพื้นฐานนะผม basic ต่างๆที่สำคัญเครื่องมือที่จำเป็นต้องรู้และก็ต้องเรียนนะครับผมเนาะอันนี้ก็คือสัปดาห์ที่หนึ่งนะสำหรับมือใหม่